กลับมาแล้ว วันนี้เราจะมาเล่น wall hop นะครับ เห็นกระแสตอบรับดี ดูตั้งเจ็ดคนอะ <laughs> เจ็ดคนคือเยอะแล้ว ใช่ปะ เรามีแขกรับเชิญพิเศษครับ วันนี้ผมมาบ้านเขาคือ คุณนนท์ครับ ก็ไม่มีอะไรมากแบบรอบนี้แค่มาเล่น wall hop เฉยๆ ไม่มีอะไรทำใช่ไหม จะไม่มีอะไรทำแล้ว การ wall hop ไม่ใช่เรื่องยากแล้วกูเล่นเป็น มา ตึงมือแล้วตอนนี้ฟิตจัดเลย มา เข้า tower มันยากปะ สำหรับคนเล่นเป็นใช่ไหม
ก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น
มันจะเป็นพวก bug glitch อะ glitch อุ้ยไอ้เหี้ยตก โอ้ยไอ้เหี้ยเกือบถึงอยู่แล้ว มามามา เตือนภัยสำหรับเด็กๆนะครับ เกมรอบนี้อาจจะมีคำหยาบเยอะหน่อยเพราะตกเยอะ ตกเยอะหรือเปล่าไม่รู้ แต่กูอัดเสียงไม่เป็นไง <laughs> อัดเสียงไม่เป็นเลย spoil ไม่ได้ ใช่ไหม ต้องใช้อันนี้ว่ะ เสียงเหี้ยอะไรน่ะ คือไม่ได้ปิด คือเสียงมันสะท้อนออกภายนอกนะครับ ก็คือได้ยินเสียงหมา ถ้ามีเสียงรบกวนขอโทษด้วยครับ โห เหี้ยอะไรวะน่ะ เออ นั่น แล้วทำไมมันมาตกตรงนี้วะ ใครอยากให้เล่นอะไรคอมเมนต์มาเลยนะครับ เราเจอไอคูครับ ตัวนี้ อันนี้เล่นในโทรศัพท์นะครับ มันจะเล่นง่ายหน่อย เล่นในคอมไม่รู้จะเล่นเป็นไหม ฮะ เว้ย ด่านนั้นแม่งยาก เราไปเล่นแมปอื่นกัน คือถ้าเปลี่ยนแมปไหนคือไม่ทันใจคือขอโทษด้วยนะครับ ได้ยินเสียงพัดลมเยอะนิด ไม่รู้จะเล่นแมปไหนดี Wall Hop Tower ให้ทุกคนดูกัน ไม่รู้จะเล่นแมปไหนดีเนี่ย Wall Hop is an easy tower ขอโทษ ขอโทษครับ ขอโทษ เสียงดังนิดนึง ขอโทษ เมื่อกี้ขอโทษนะครับ เมื่อกี้ไม่มีอะไรเกิดขึ้นทุกคน ลืมมันไป คนมันบังว่ะ ไปเล่นเซิร์ฟวีดีกว่า ไม่มีเซิร์ฟวีไอ้เหี้ย งั้นเอาเซิร์ฟคนน้อย ถ้ามีคนถามว่าผมทำไว้เพื่ออะไร ผมไม่มีอะไรทำ ผมจนคอนเทนต์แล้ว เปิดหน้าผมก็กลัว เปิดหน้าผมก็กลัวคนดูหาว่าเด็ก เอาจริงๆ ป.5 เองนะเนี่ย ขึ้น ป.5 เอง อู้ แล้วแมปนี้ไม่มีเช็คพอยต์ด้วยว่ะ เฮ้ย วงกลมเลยเหรอวะ เฮ้ย บล็อกหายไอ้เหี้ย ฮะ ต้องปีนขึ้นไปบนนี้ อ๋อ โอ้ยเหี้ย กูไม่ได้อยากเติม ทำแบบนี้ได้ปะ เหมือนจะไม่ได้ อุ้ย มันขึ้นกับวงกลมได้ว่ะ อ้า อุ้ย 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 อ้า ที่ผมเห็นไม่ค่อยลงคลิปก็คือผมลงแล้ว แต่คลิปมันยาวเกิน ช่วยด้วย คือคลิปมันยาวเกินแล้วมันลงอัดไม่ได้อะ มันบอกคลิปวิดีโอยาวเกินนะ ใครรู้บอกด้วยนะ พี่นนท์รู้ปะ เออ เบื่อ แบบนี้อย่าเล่น wall hop เยอะนะครับ ก็อย่าเพิ่งเบื่อนะครับคนน้อง
เบื่อแน่นอน
ทำไมอะ
สลับแมป
แบบนี้ผมยอมรับไม่สลับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอน เออ อุ้ยเช็ดลืมปิดคนดู ลืมปิดไอ้เหี้ยกูดึงดานที่13แล้ว มา เฮ้ยอันนี้โอวอลเขาแบบยาว ยาวอยู่นะยาวระดับแรก เพลงเหี้ยอะไรเนี่ยปิดเพลงเดี๋ยวบัว
ระวังโดนลิขสิทธิ์
ชิบหายแล้ว ปุ่มปิดเสียงอยู่ไหนก่อน
หาทางปิดให้ โดนลิขสิทธิ์คือลงคลิปไม่ได้
ทำไม
เป็นลิขสิทธิ์ของเขา
ต้องจ่ายเงินไหม
ไม่ต้องรับอนุญาตก่อน
ว่าเพลงที่ใช้คงไม่ติดลิขสิทธิ์นะ
ติดคือลงคลิปไม่ได้
แล้วเสียงแวมไพร์มันก็ติดลิขสิทธิ์นะทุกคนในเดทเรียว ผมเล่น <coughs> เออ โอเวอร์ชิปล็อกแบบนี้ง่ายเลยสิ อันนี้มันไม่ให้ wall hop หรือให้ไต่กำแพงไปเนี่ยอ๋อ wall hop wall hop ยาวได้เหี้ย เย่ถึงระดับสีเขียวแล้ว คือผมเล่นมาก่อนแล้วนะด่านนี้อย่าโกรธนะครับ โห อันนี้ยาวอันนี้ยาว โอ้โหอันนี้แนวนอนแบบยาวแป๊บนึง ยืดแป๊บ กูมาแล้วเออ นี่คืออะไร บรา ตัดมา กูเกือบถึงแล้วอ่ะ เล่นกากก็ขอโทษด้วยนะครับ ทำไมมือมันไม่ตึงเลยวะ ต้องหาที่กว้างๆมาดึงกว้างๆ ต่อยขอเอาไปแบบ เริ่มได้แล้ว
เล่นเร็วตึงๆเล่นเร็วตึงๆ
ฮะ
โอ้ยเร็วอย่างเดียว ไม่ลงคลิปแบบเนี้ย
ฮะ
เล่นเกมกับเพื่อนเล่นเกมกับเพื่อน
ก็เดี๋ยวค่อยเล่นไง
โอเค เล่นก่อนไม่รอนะ
โอเค เดี๋ยวเล่นเกมกับเพื่อนคลิปต่อไปครับ
2 ชั่วโมงเอ้ย2 ชั่วโมงครึ่งนะ
ฮะ
ครั้งเดียวอะ
แต่หนูตัดไม่เป็น วิดีโอยาว YouTube ก็ไอ้นี่
ไม่หมายถึงถ้าเล่นครั้งหนึ่งอะ
ทำไม
2 ชั่วโมงครึ่ง
โอ้โหอันนั้นคลิปมันก็ยาวเกินดีถ้าลง YouTube อะ
ก็ตัดเป็นทีละ part ไง
ตัดไม่เป็น
หรือไม่ เออ ลงเราจะลงเพื่ออะไร
เฮ้ยถึงแล้ว เย้
เดี๋ยวจะซื้อรถไฟใหม่ละ
ซื้อได้แล้ว
อีก100
หาง่ายปะ
หาง่าย
ไปบุกธนาคารเอาใช่ไหมบอกมาเดี๋ยวนี้
อืม
โอเค ไม่รู้ทำไมต้องหันหน้าจอเร็วๆคือในสมองผมตอนนี้มีแค่แอคคนดู เออ save เออ ดู save ทุกคนไม่ต้องกดไลค์ก็ได้ครับแค่มีคนดูเยอะผมก็ดีใจแล้วหรือว่ากดไลค์ยิ่งดีเลยกดติดตามยิ่งโคตรดี ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ช่องที่ไม่ดังด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้มันคุ้นๆป่ะวะ
จะมีคนกดไหมล่ะ
อุ้ย ไม่รู้ดีน่าจะไม่มี
ไม่มีเลยไม่แต่คน
แต่ว่าก็มีคนอยู่นะ
นิดเดียวแต่ก็ไม่ได้ดังไปถึง การลง TikTok เลย ทำไมไม่ลง TikTok อ่ะมันดีกว่านะ
คลิปยาวตัดลง TikTok ไม่เป็น
ลง TikTok ก็ใช้ เออ คลิปแอป AM อะไร เออมันตัดได้ มันตัดง่ายเลย
ใน YouTube นั่นแหละค่อยไปทำที่ TikTok ปวดหัวแหละ อุ๊ย อู้หู เกือบแล้ว
เคยเห็นคลิปที่เขาเล่นไมน์คราฟกับเพื่อนไหมล่ะ
ทำไม
นั่นแหละ คลิปเล่นกับเพื่อนที่แท้จริง คือเล่นแบบเกรียนๆอะ
แล้วคนดูจะชอบเหรอ
ชอบ
แล้วคนดูจะ request ให้ทำตอนที่ 2 ใช่ไหม
อืม
นั่นเหรอธุรกิจอะ
ใช่ ถ้ามีไลค์ ถ้ามีคนกดใจเยอะหรือมีอายุมากกว่า 18 แล้วสามารถหาเงินได้จาก TikTok ได้เลย
ได้เงินเลย เราจะรู้ได้ไงว่าอายุเราถึง 18 แล้ว TikTok อะ
อายุจริง
อายุจริงจะยืนยันยังไงวะ
ไม่รู้
อยากรู้มันจะยืนยันยังไง
ถ้าไลฟ์สดได้แล้วคือหาเงินได้เลยอะ
ไลฟ์สด ไลฟ์สตรีมอะนะ จะมีคน donate มาไง
ก็ลงคลิปพวกเล่นเกมอะไรพวกเนี้ย
คุยกับคนดู Q&A อะไรอย่างเงี้ย
เออ แต่ Q&A ไม่ค่อยน่าสนใจ จะสนใจเรื่องเล่นเกมมากกว่า
โอเค ขอบคุณที่ thank you
ธุรกิจที่แท้จริง
การมีเงินในวัยเรียนเนี่ยนะ
รอตัวก่อนดิ แล้วก็ต้องมีคนกดใจคลิปเยอะ
แต่ว่าถ้าพี่นนท์จบแล้วพี่นนท์จะย้ายไปบ้านอื่นไหมอะ
ย้ายดิ
ทำไมอะ
ก็ถ้าไม่ย้ายบ้านก็ต้องไปโรงเรียนแบบไกลอะ
แล้วจะกลับมานี่ไหม
ไม่รู้ อาจจะไม่กลับแล้ว
ตอนทำไมอะ
ไม่รู้อะ
ต้องแม่พี่นนท์บอกเหรอ แล้วพี่นนท์ไปต่อไหน
จะรู้ไหมล่ะ ยังไม่ได้คิดเลย
อ๋อ พี่นนท์ยัง ป.6 อยู่นี่หว่า ยังไม่จบ
ปีหน้าจบแล้ว
เอาจริงดิ ไม่ใช่ หมายถึงไอ้โวฮอปดิ เอาจริงดิ อู้
ลืมไปหรือเปล่าว่าตัวเองลงคลิปอะ
หน้าผม ที่ผมไม่อยากเปิดหน้าคือหน้าผมโคตรอุบาทว์ ถามพี่นนท์ดูดิ งั้นค่อยไปเล่นกับเพื่อน part 2 แล้วกัน คลิปนี้